ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำน้ำแข็งใสนะคะ อยากกินน้ำแข็งใสแต่ว่าขี้เกียจออกไปหาซื้อข้างนอกค่ะ เลยก็จะทำกินเองนะคะ โดยใช้วัตถุดิบในครัวที่เรามีอยู่นะคะ เราเตรียมถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำแข็งใช้เป็นน้ำแข็งก้อนนะคะ ทุบเอาสากเนี่ยค่ะ ทุบธรรมดาเนี่ยค่ะ อยากกินนะคะ ขี้เกียจไปซื้อน้ำแข็งบดแล้วก็ใช้ก้อนก็ได้ค่ะ ตามที่มีเนาะ นมข้นค่ะ ใช้มาตั้งนานแล้วไม่หมดสักที อยากลอง แล้วก็นมจืดนะคะ มีน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็สีน้ำสีสีค่ะ ใช้เป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะ หรือว่าจะเป็นเฮลูบอย หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะ พอดีเฮลูบอยไม่มีก็ใช้เป็นอันนี้แทนแล้วกันนะคะ แล้วก็เม็ดแมงลักค่ะ อันนี้ก็ทำไว้ตั้งแต่วันนู้นค่ะ ก็ไม่หมดสักทีค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำแข็งใสกินเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเอาเม็ดแมงลักที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ลงไปก้นถ้วยค่ะ หรือว่าถ้ามีขนมปังในครัวก็เอามาใส่ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าชอบเยอะๆ เอาเยอะๆเลย นี่ อีกสักนิดละกันนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งที่เราทุบไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ยหก ก้อนยังใหญ่อยู่เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทำกินเองง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็เติมน้ำเชื่อมก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ หรือว่าจะใส่แค่น้ำสีๆอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตอนนี้ชอบหวานนิดนึงก็ขอน้ำเชื่อมก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เติมสีสันลงไปนะคะ ใช้เป็นน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะ มองเห็นไหมคะ โอเคค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ โอ้ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่นมข้นนะคะ นมข้นรู้สึกว่าจะข้นมากค่ะ ไม่เป็นอันนี้เลยค่ะ จริงๆต้องใส่หลอดแล้วก็โรยลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้เยอะ ก็เลยมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาให้เท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ ทำกินเอง ราดลงไปค่ะ ให้ดูสวยงาม โอ้ย น้ำแข็งติด ขออนุญาตใช้ช้อนเขี่ยลงนิดนึงค่ะ นมแช่ตู้เย็นนานไปหน่อยค่ะ เหนียว โอเค ก้อนหนึ่ง เรียบร้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่นมจืดเทลงไปเลยค่ะ ตามชอบเหมือนกัน โห เข้มข้นสุดๆ เรียบร้อย อาจจะตกใส่เม็ดแมงลักเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ โรยหน้า เพื่อความสวยงาม มีทั้งบนแล้วก็ล่าง นิดหน่อยค่ะ โอเค ขอเติมน้ำหวานไปอีกนิดนึงนะคะ สี ให้ดูเขามีอะไรนิดนึงหน่อย โอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้น้ำแข็งใสแบบทำกินเองง่ายๆบ้านๆนะคะ สไตล์เราเองค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้ามีอะไรในครัวก็ลองประยุกต์ทำดูค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ค่ะ ดูภาพมุมนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ